สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ ฮอว์กิงวันละนิด ที่ผมจะนำเอาเนื้อหาที่น่าสนใจในหนังสือของสตีเฟน ฮอว์กิงมาสรุปให้ฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องของกรวยแสง แผนภาพกาลอวกาศ ในทฤษฎีสัมพัทธภาพของ einstein โดยเนื้อหาจะค่อนข้างต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้นะครับ ในชีวิตประจำวันของเรา เวลาเราจะระบุตำแหน่งของอะไรนั้น เราก็ต้องใช้ชุดตัวเลข 3 ตัวที่เรียกว่าพิกัด หรือว่า coordinate ที่อาจจะเป็นแกน x แกน y แกน z เช่น latitude longitude และระดับเหนือน้ำทะเล ถ้าเป็นนอกโลกเราก็สามารถระบุตำแหน่งของดาวอัลฟาเซนทอรีได้ โดยการบอกว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนของแกน x แกน y แกน z เมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์ แต่นั่นเป็นเพียงแค่การระบุตำแหน่งของจุดจุดหนึ่ง ไม่ใช่ระบุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจักรวาลของเรา เหตุการณ์คือสิ่งที่เกิดขึ้นณจุดใดจุดหนึ่ง ณเวลาใดเวลาหนึ่ง ในเอกภพของเรา ดังนั้นเวลาเราจะระบุตำแหน่งของเหตุการณ์ เราต้องระบุเวลาเข้าไปด้วย เราถึงจะหามันเจอ ดังนั้นพิกัดที่จะระบุเหตุการณ์จะต้องมีแกนเวลาเข้าไปด้วย โดยเราจะให้แกน x แกน y แกน z เป็นแกนอวกาศ ส่วนแกนที่ 4 คือแกนเวลา ถ้าผมจะนัดเพื่อนไปกินข้าว นอกจากจะระบุว่าจะไปกินที่ร้านไหนแล้ว ซึ่งเป็นการระบุในพิกัดอวกาศ ผมยังต้องระบุเวลาไปด้วย ซึ่งเป็นการระบุพิกัดในแกนเวลาอีกทีนึง และชุดตัวเลขทั้ง 4 ที่ได้แก่ แกน x แกน y แกน z และแกนเวลา ก็เป็นชุดตัวเลขที่ใช้สำหรับระบุพิกัดของเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในจักรวาล 4 มิติ และเราเรียกจักรวาล 4 มิตินี้ว่ากาลอวกาศหรือ Space Time และจากทฤษฎีสัมพัทธภาพของ einstein ก็ได้บอกว่าอวกาศและเวลาคือสิ่งเดียวกันที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ดังนั้นคำว่ากาลอวกาศคือคำคำเดียวกันนะครับ ไม่ได้แปลว่ากาลและอวกาศ แต่หมายถึงกาลอวกาศคำเดียวไปเลย แต่การจินตนาการถึงอวกาศ4มิติเป็นเรื่องที่ยากมาก สมองของเราไม่ได้ถูกพัฒนามาให้เข้าใจหรือนึกภาพอะไรที่อยู่สูงกว่า3มิติได้ เวลานึกภาพกาลอวกาศ เราเลยมักลดมิติของอวกาศจาก3มิติเป็น2มิติหรือ1มิติ โดยส่วนใหญ่มักเขียนมิติของอวกาศตั้งฉากกับมิติของเวลา และเราเรียกแผนภาพแบบนี้ว่าแผนภาพกาลอวกาศหรือ Space Time Diagram หรือบางทีก็เรียกว่าแผนภาพมินสคอฟสกี้หรือ Minkowski Diagram เพราะคนคิดค้นแผนภาพนี้ก็คือเฮอร์แมน มินคอฟสกี้ที่เป็นอาจารย์ของอัลเบิร์ต einstein นั่นเองครับ เราลองมาดูตัวอย่างแผนภาพอวกาศ1มิติกันดูนะครับ สมมติว่าดวงอาทิตย์กับดาวอัลฟาเซนทอรีอยู่นิ่งๆในอวกาศไม่ขยับไปไหน ในปีที่0ดวงอาทิตย์จะส่องแสงออกมา แล้วแสงจะเดินทางไปกระทบกับดาวอัลฟาเซนทอรีที่อยู่ห่างออกไป 40 ล้านล้านกิโลเมตร ในประมาณปีที่ 4.3 เราจะได้หน้าตา Space Time Diagram ออกมาแบบนี้ แต่เรารู้ว่าแสงจะกระจายออกในทุกทิศทางของอวกาศ ดังนั้นเราจะได้ Space Time Diagram ที่มีแสงวิ่งออกมาอีกด้านหนึ่งด้วยแบบนี้ เพื่อการเห็นภาพให้ชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับ การกระจายตัวของแสงก็จะเหมือนกับคลื่นการกระเพื่อมของน้ำในตอนที่เราโยนหินเข้าไป แสงที่เรามองเห็นใน Space Time Diagram ก็จะมีลักษณะกรวยแบบนี้ เราลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ สมมติเกิดเหตุการณ์ดวงอาทิตย์ดับไปอย่างทันทีทันใดในปีที่0แต่โลกในนาทีที่0จะยังไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงใดๆ แต่มนุษย์โลกต้องรอถึง 8 นาที ถึงจะรับรู้ว่าดวงอาทิตย์ได้ดับไปแล้ว โลกจะมืดมิดในนาทีที่ 8 ไม่ใช่นาทีที่0มนุษย์โลกต้องรอให้เหตุการณ์ดวงอาทิตย์ดับเคลื่อนที่จากดวงอาทิตย์มาสู่โลกเสียก่อน จากเหตุการณ์นี้เราอาจจะมองได้ว่าดวงอาทิตย์ดับเป็นเหตุ ส่วนโลกที่มืดมิดเป็นผล เจ้าเหตุตัวนี้เดินทางมาสร้างผลกระทบให้กับโลกด้วยความเร็วแสง และจากทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของ einstein ก็ได้บอกว่าไม่มีอะไรเดินทางได้เร็วกว่าแสง ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุ หรืออิทธิพลของเหตุการณ์ต่างๆ ก็มีความเร็วได้เพียงน้อยกว่า หรือเท่ากับความเร็วแสงเท่านั้น ไม่มีทางที่จะเร็วกว่านี้ได้ นั่นก็ทำให้ไม่มีเหตุการณ์ใดส่งผลกระทบได้เร็วกว่าแสง ดังนั้นเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์ หรือจุดกำเนิดเหตุการณ์ ซึ่งผมขอเรียกว่าเหตุการณ์ P จะส่งผลกระทบต่อเหตุการณ์อื่นๆ ที่อยู่ในกรวยแสงเท่านั้น เราจึงเรียกกรวยแสงนี้ว่ากรวยแสงในอนาคต หรือ Future Light Cone ทุกอนาคตที่เป็นไปได้ของเหตุการณ์ P จะเกิดขึ้นภายในกรวยแสงนี้เท่านั้น โดยภายนอกกรวยแสงจะถูกเรียกว่า elsewhere หรือที่อื่น ซึ่งเป็นตำแหน่งในกาลอวกาศที่เหตุการณ์ P ไม่สามารถไปเกี่ยวข้องใดๆได้เลย ในทางกลับกัน เราสามารถสร้างกรวยแสงกลับหัว ที่จะเป็นกรวยแสงของทุกเหตุการณ์ในอดีต ที่สามารถส่งผลกระทบต่อเหตุการณ์ P ได้ หรือพูดง่ายๆก็คือ อดีตทั้งหมดที่เป็นไปได้ของเหตุการณ์ P จะอยู่ภายในกรวยแสงกลับหัวอันนี้ และเราตั้งชื่อกรวยแสงนี้ว่ากรวยแสงในอดีต หรือ past light cone และวัตถุทุกชนิดรวมถึงตัวเราทุกคนต่างก็มี light cone ของตัวเอง ตั้งแต่เกิดยันตาย เราจะอยู่ภายในกรวยแสงนี้ทั้งสิ้น เมื่อกี้ผมบอกว่าเราทุกคนต่างก็มีกรวยแสงของตัวเองใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราทุกคนเนี่ยมีกรวยแสงที่หน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ จากทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ และสัมพัทธภาพทั่วไปของ einstein ก็ได้บอกว่าความเร็วและความโน้มถ่วงสามารถบิดและยืดหดเวลาของเราได้ ดังนั้นความเร็วและความโน้มถ่วงก็สามารถบิดและยืดหดกรวยแสงของเราได้เช่นกัน ผมขอยกตัวอย่างจากทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษที่บอกว่าความเร็วจะยืดหดกรวยแสงของเรามาให้ฟังกันก่อนนะครับ สมมุติว่านาย B ยืนอยู่บนรถไฟที่กำลังแล่นอยู่ ส่วนนาย A ยืนอยู่นอกรถไฟ สมมติว่าถ้าได้เกิดฟ้าผ่าขึ้นมาที่หน้าขบวนและท้ายขบวนตอนที่รถไฟผ่านหน้านาย A พอดี แสงที่หน้าขบวนและท้ายขบวนจะเดินทางมาถึงนาย A พร้อมกัน นั่นคือนาย A จะเห็นว่าฟ้าได้ผ่าลงที่หน้าขบวนและท้ายขบวนพร้อมกัน พอเอาเหตุการณ์นี้มาเขียนลงใน Space Time Diagram ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นาย A จะเห็นฟ้าผ่าทั้งสองตำแหน่งพร้อมๆกัน แต่สำหรับนาย B แล้วเราจะเห็นว่าแสงฟ้าผ่าจากหน้าขบวนจะส่งมาถึงนาย B ก่อนแสงฟ้าผ่าจากท้ายขบวน แปลว่าเขาจะเห็นฟ้าผ่าที่หน้าขบวนก่อน จากนั้นจึงเห็นฟ้าผ่าที่ท้ายขบวน เหตุการณ์ทั้งสองจึงเกิดขึ้นไม่พร้อมกัน และพอมาดู Space Time Diagram สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนาย B ที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วหนึ่งกรวยแสงของเขาจะถูกบิดให้หน้าตาเป็นแบบนี้ ในกรวยแสงของเขา เขาจะเห็นฟ้าผ่าที่หน้าขบวนก่อน แล้วค่อยเกิดฟ้าผ่าที่ท้ายขบวนนั่นเองครับ แล้วการที่กรวยแสงของนาย B ถูกบิดให้เอียง ก็จะทำให้เวลาของนาย A และนาย B แตกต่างกันด้วย 2 นาทีของนาย A อาจจะเท่ากัน 1 นาทีของนาย B ก็ได้ และนั่นก็หมายความว่าเวลาของนาย A และนาย B เดินไม่เท่ากัน นาย B ที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ เวลาจะเดินช้ากว่านาย A นั่นเองครับ และถ้าเกิดนาย A และนาย B เป็นฝาแฝดกัน ก็จะเกิดเหตุการณ์ twin paradox ที่ผมได้พูดไปแล้วในคลิปก่อน สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ซึ่ง Space Time Diagram ก็เป็นเครื่องมือที่สามารถใช้อธิบายปรากฏการณ์ในทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของ einstein ได้เป็นอย่างดี และมันก็ได้เปลี่ยนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอวกาศและเวลาของเราไปตลอดกาลแต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างความหงุดหงิดใจให้กับอัลเบิร์ต einstein อยู่ไม่น้อยนะครับ นั่นก็เพราะว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของเขาและ Space Time Diagram ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานที่บอกว่าไม่มีอะไรเคลื่อนที่หรือส่งอิทธิพลได้เร็วกว่าแสง แต่กฎความโน้มถ่วงของนิวตันที่บอกว่าแรงดึงดูดจะขึ้นอยู่กับมวลและเป็นไปตามสมการนี้ เราจะเห็นว่าถ้ามวลหายไปกลายเป็นศูนย์ แรงดึงดูดจะกลายเป็นศูนย์ทันที นั่นก็แสดงว่าถ้าดวงอาทิตย์เกิดหายไป แรงดึงดูดก็จะหายไปทันที โลกก็จะหลุดจากวงโคจรทันทีที่ดวงอาทิตย์หายไป นั่นก็แปลว่าอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงมีความเร็วเป็นอนันต์ ส่งผลกระทบได้เร็วกว่าแสง ซึ่งมันขัดแย้งกับทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของ einstein เป็นอย่างมาก และคนอย่าง einstein ไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ให้ผ่านไปง่ายๆ อย่างแน่นอน einstein ได้ครุ่นคิดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่ปี 1908 ถึงปี 1914 เป็นเวลาถึง 6 ปีเลยทีเดียว โดยในปี 1915 einstein ได้ตีพิมพ์และนำเสนอทฤษฎีที่เรียกว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป เขาได้เสนอว่าแรงโน้มถ่วงนั้นไม่ใช่แรงเหมือนแรงอย่างอื่นที่เราเข้าใจกัน แต่เป็นผลมาจากการบิดเบี้ยวของกาลอวกาศ ซึ่งความจริงแล้วกาลอวกาศไม่ได้ราบเรียบอย่างที่เราเข้าใจกัน และมวลก็เป็นสิ่งที่ทำให้อวกาศเกิดการบิดเบี้ยว และวัตถุอย่างโลกก็จะเคลื่อนที่ไปในเส้นทางที่ตรงที่สุดบนอวกาศที่โค้ง และเราเรียกเส้นนี้ว่า geodesic บางคนอาจจะนึกภาพ geodesic และอวกาศที่โค้งงอไม่ออก มันเป็นยังไง ผมขอยกตัวอย่างว่ามันคล้ายๆกับตอนที่เครื่องบินจะเดินทางจากนิวยอร์กไปคาซัคสถานก็แล้วกันนะครับ พอดูดีๆแล้ว เราอาจจะคิดว่าเส้นทางที่ตรงที่สุดจากนิวยอร์กไปคาซัคสถานก็คือเส้นตรงสีแดง แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ การเดินทางที่สั้นที่สุดเป็นไปตามเส้นสีน้ำเงินต่างหาก ทำไมมันเป็นแบบนั้น นั่นก็เพราะว่าเรามองผิวโลกเป็นแผ่นราบเรียบ2มิติ แต่ความจริงแล้วโลกมันมีความโค้ง ถ้าเรามองโลกแบบมีความโค้งแล้ว เราจะเห็นว่าเส้นทางที่สั้นที่สุดก็คือการลากเส้นแบบนี้ แต่เมื่อเราเอาเส้นนี้ไปมองในแผนที่2มิติ เราจะเห็นว่ามันเป็นเส้นโค้ง ทั้งที่จริงๆแล้วมันคือเส้นตรงที่สั้นที่สุด มันก็เหมือนกับกาลอวกาศที่โค้งนั่นแหละครับ เราจะมองเหมือนกับว่าการโคจรของดวงดาวมันโค้งด้วยแรงปริศนา และเราก็เรียกแรงปริศนานี้ว่าแรงดึงดูด ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่มีแรงดึงดูดอะไรทั้งนั้น มันเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์วัตถุที่เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงในกาลอวกาศที่โค้งต่างหาก และจากนั้นในปี 1919 เราก็ได้พิสูจน์ว่าอวกาศที่บิดโค้งนั้นมีจริง โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษได้พบว่าแสงที่วิ่งผ่านวัตถุมวลสูงๆอย่างดวงอาทิตย์จะถูกกาลอวกาศที่บิดโค้งเปลี่ยนทิศทางของแสงก่อนมาถึงโลกของเราทำให้ดาวที่เรามองเห็นว่าอยู่ข้างดวงอาทิตย์ จริงๆแล้วมันอยู่หลังดวงอาทิตย์ต่างหาก และถ้าเราเพิ่มเรื่องกรวยแสงเข้าไปในภาพนี้ เราก็จะได้ภาพกรวยแสงหน้าตาแบบนี้ กรวยแสงสามารถถูกอวกาศที่โค้งงอบิดได้เช่นกัน ซึ่งนั่นจะส่งผลให้เวลาที่อยู่ในบริเวณนั้นเดินช้าลง และนี่ก็เป็นที่มาของเรื่องการอยู่ใกล้วัตถุที่มีมวลสูงๆ ความโน้มถ่วงสูงๆ จะทำให้เวลาเดินช้าลง และหนังเรื่อง Interstellar ก็ได้ใช้แนวคิดนี้เป็นพล็อตหลักในหนัง ในตอนที่ตัวเอกอยู่บนดาวที่อยู่ใกล้หลุมดำ แล้วบอกว่าเวลา1ชั่วโมงบนดาวดวงนี้เท่ากับ7ปีบนโลก นั่นเองครับ และปัจจุบันนี้เทคโนโลยีที่เราใช้อยู่ทุกวันอย่างดาวเทียมและ GPS ก็มีเวลาแตกต่างจากบนโลกนะครับ สาเหตุมาทั้งจากความเร็วและความโน้มถ่วง ดาวเทียมพวกนี้จึงต้องมีกลไกการปรับแก้นาฬิกาของตัวเอง ให้ตรงกับนาฬิกาบนโลกอยู่เสมอ ไม่งั้นค่า GPS ของเราจะคลาดเคลื่อนกันเป็นกิโลเมตรอย่างแน่นอน แล้วทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของ einstein ก็ได้ให้คำตอบว่าถ้าดวงอาทิตย์หายไปในทันที มันจะเกิดการกระเพื่อมของกาลอวกาศ แล้วการกระเพื่อมนั้นเรียกว่าคลื่นความโน้มถ่วง กว่าคลื่นความโน้มถ่วงจะถูกส่งมายังโลกเราก็ใช้เวลาประมาณ 8 นาที ดังนั้นกว่าโลกจะรับรู้ว่าอิทธิพลความโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ได้หายไป ก็ต้องใช้เวลา 8 นาที เท่ากับความเร็วแสงนั่นเองครับ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของกรวยแสงในทฤษฎีสัมพัทธภาพของ einstein ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ โดยเนื้อหาทั้งหมดผมก็นำมาจากการอ่านหนังสือของสตีเฟน hawking และค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมในบางส่วน ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความเห็นเพิ่มเติมอะไร ก็สามารถพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ แต่ขออย่างเดียวพูดคุยกันอย่างสุภาพนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนี้ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ด้านล่างนะครับ โดยที่ผมจะขึ้นชื่อสมาชิกเป็นการขอบคุณไว้ท้ายคลิปอย่างนี้นะครับ และเหมือนเดิมนะครับ ท้ายสุดอย่าลืมช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ